โอเคก็สวัสดีทุกคนนะ วันนี้จัดไอดีสวยมาขายให้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะ เป็นระบบ Android นะครับ ก็เพชรทองตามคลิปนี้เลย ก็จะมีการ์ดดาตาญังนะครับ ตัวใหม่นะ มีอัญมณีบาโทลี่ด้วยนะครับ เป็นฟื้นฟูนางฟ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอัญมณีแรนะครับ หาไม่ได้แล้วนะ แล้วก็มีการ์ดมูฮุนพระสุทนนะครับ การ์ดมีประมาณนี้เลย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะ ใครที่หายดีเล่นอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่สวยแล้วก็แนะนำเลยนะ การ์ดก็พร้อมเล่นเยอะด้วยนะครับ การ์ดเน็ตบวก ก็เลื่อนให้ดูเลยนะ ตามนี้เลยเพชรทองนี่จะอยู่ในระบบ Android นะครับ การ์ดเก่าการ์ดแรมีเพียบ ปังปอนหนูหิน ไอ้พวกนี้มันเป็นการ์ดที่มีเสียงพูดนะ อ่า เราจะเห็นสัญลักษณ์รูปลำโพงมัน โอ้โห การ์ดแรเพียบเลยนะตัวนี้ ก็เหมาะกับสายสะสมด้วยนะครับ อ่าอัญมณี พอมีให้ เลเวล หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะครับ เวลเกือบตันแล้ว ตัวนี้จี้อัพเต็มประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ชิ้นนะครับผม ก็จะมีจี้เก่าจี้ใหม่รวมกันนะ หมวกฟาโล ไปในเทค อ่าคือจี้แน่นๆเลยนะครับ เป็นจี้ที่เยอะเลยแหละ ใครสายสะสมนี่ไม่ควรพลาดนะครับ คุ้มแน่นอนตัวนี้ ตัดนางฟ้าในโกเลมโล่นะ มีถุงมือไททัน รองเท้ากระโดดหมวกนินจา ตัดนางฟ้า เบิ้ลนะครับ ออปชั่นก็ตามที่ให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวจิ้มให้ดูนะ ป้องกัน ป้องกัน ห้าสิบห้า ในไปในเทค ตัดนางฟ้าในปืนฟอง มีตัด แปดสิบ ด้วยนะครับ ในหมวกฟาโล ก็ออปชั่นสวยๆเลยนะครับ พร้อมเล่นนะ จี้เยอะด้วย อ่าโอเคก็ หลักๆมีประมาณนี้นะครับ เต๋าใหม่ล่าสุด ก็ใครที่สนใจซื้อนะครับ ลิงก์ใต้คลิปนะ ทัก Facebook เข้ามาได้เลยครับ